ว่าไงครับก้าว
อืมคือว่าตอนเนี้ย คือผมว่านะเหมือนที่หลวงตาบอกอะว่ามันเหมือนมีท้องฟ้าข้างบนใช่ไหมครับ เหมือนแล้วมันมีก้อนเมฆข้างล่างอะเหมือนเรายังคิดว่าเราสามารถไปยืนบนก้อนเมฆได้อยู่ว่าก้อนเมฆมันเหมือนว่า คือจริงๆแล้ว เหมือนที่หลวงตาบอกว่าก้อนเมฆมันคืออวิชชาครับ
เออ
แล้ว
แต่แม่เขาอยากเป็นท้องฟ้าไง แม่เขาไม่อยากเป็นก้อนเมฆแม่เขาอยากไปเป็นท้องฟ้า
ครับแล้วเหมือนตอนเนี้ยมันคือมันเหมือนคิดว่าเหมือนก้อนเมฆมันเป็นกระจกอะ เหมือนแบบ มันจะเรียกว่าไงดี คือคือจริงๆแล้วอ่ะก้อนเมฆมัน แบบเหมือนมันทะลุขึ้นไปได้นะครับแต่แต่ตอนเนี้ยเหมือน เหมือนมันคิดว่าก้อนเมฆมันเป็นกระจกอะ มันไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้
ก็มันมีมันมีตัวเราจะผ่านนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันรู้ออกมาจากฟ้านะครับมันก็นิพพานนะ แต่มันจะเอาเราไปเป็นฟ้าครับ
ครับ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
มันคือ ความรู้ออกมาจากฟ้านี่คือนิพพานเปรียบเหมือนนะรู้มาจากใจมันนิพพานแต่ตอนนี้แม่เขาก็ใจผิดคือแม่เขาจะเอาตัวเขาไปเป็นฟ้า เหมือนแม่เขายืนอยู่ในโลกแล้วก็มองฟ้าเอ๊ะเมฆมันขวางเอาวิชาเป็นขวางอยากจะทำลายก้อนเมฆกับวิชาแล้วเราก็จะไม่ได้ไปเป็นฟ้า
ครับ
มันกลับหัวกลับหากลับตาลปัตรคือมันกลายเป็นว่านิพพานมันไปจากตัวเรา ไม่ใช่ความรู้ออกมาจากฟ้า
ครับ
ความรู้ออกมาจากฟ้ามันนิพพานเปรียบเหมือนความรู้ออกมาจากใจที่เป็นหนึ่งเดียวกับฟ้า
ครับ
นั่นแหละคือนิพพาน
ครับ
แต่ตอนนี้แม่เขาเข้าใจผิดเขามองจากโลกขึ้นไปแล้วมองเห็นท้องฟ้าเอาตัวไปมองเห็นใจแล้วเขาถ้าเขาละลายวิชาได้ ตัวเราจะได้ไปเป็นใจที่เป็นท้องฟ้าและเราจะนิพพาน
แบบคือแต่ว่ามันมีตัวเราอยู่ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่มันผิดตรงนี้แหละครับ
อืมแต่แม่สอนก้าวอันนี้ตลอดเลยนะ
อ้าวแม่สอนแบบนี้เหรอโอ้โหเอาแล้วเอาแล้ว
แบบคือแม่ชอบสอนว่าถ้ามันมีตัวเราอ่ะมันก็ ติดอยู่ตรงนี้แหละ ถ้ามันยังเอาตัวเราอยู่อย่างเงี้ยครับ
แม่สอนเราเนาะ
ครับ
ถ้ามีตัวเราก็ติดตรงติดตัวเราเนี่ยเนาะ
ครับ
มันต้องไม่มีตัวเราเนาะแต่แม่สอนเราแต่แม่มีตัวเรา
ครับ
<laughs> แม่ไม่อยากเป็นสังขารแต่แม่อยากไปเป็นวิสังขาร เอาแล้วแม่กับลูกว่าไง <laughs> แม่กับลูกว่าไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
คือจะบอกว่าตอนเวลาที่เราปฏิบัตินั่งสมาธิอะค่ะ มันก็ มันก็ มันจะคนละแบบกับตอนที่เราใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ตอนนั่งสมาธิมันก็ มันก็ดูเบาดูทุกอย่างอะ ดูไม่หน่วงดูไม่มีอะไรอะไรเงี้ย แม้กระทั่งว่าคือจะบอกว่านั่งไปจนแบบว่า คือเราเหมือน มันก็จะมีคำถามคำตอบในหัวใช่ไหมคะเหมือนเราจะมีคำถามแบบอ่ะเราพิจารณากายกายเราไม่มีนะเราเห็นจิตไม่มีอะไรเงี้ยสักพักก็จะได้ยินเสียงหลวงตาบอกว่าก็มันโง่ไง มันจะอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีอะไรอีกหลายอย่างอ่ะที่มันแบบว่า เออสุดท้ายเราตอนที่เรานั่งสมาธิอ่ะ กับตอนที่เราใช้ชีวิตอย่างที่บอกมันคนละอย่างกันเลย
อืมแต่แม่นั่งสมาธิแบบนานมากครับครึ่งชั่วโมงอะครับ
แม่เขามีตัวเองเป็นเสวยอารมณ์สมาธิแม่เขาไม่รู้ตัวลูก
ผมนั่งประมาณห้านาทีอะครับแม่นั่งครึ่งชั่วโมง ผมสวดมนต์แผ่เมตตาเสร็จแล้วแม่ยังนั่งอยู่เลย
แม่เขามีตัวตนเป็นเสวยอารมณ์สมาธิ นั่งข้ามคืนข้ามวันก็ได้อย่างนั้นนะลูกแต่มีตัวตนเป็นเสวยอารมณ์สมาธิ นั่งตั้งแต่ ข้ามคืนข้ามวันเลยถึงสว่างได้เลยลูกไม่ไม่ไม่ต้องกระดุกกระดิกเลย เพราะว่ามันมีความสุข มีความสุขกับอารมณ์สมาธิแต่มันมีตัวผู้ไปเสพ ไปเสพอารมณ์สมาธิ ไม่ปวดไม่เมื่อยเลย นั่งข้ามคืนไปได้เลย แต่มันไม่พ้นทุกข์ครับ ไม่พ้นทุกข์เพราะอะไรครับรู้ไหม นั่งเสพอารมณ์สมาธิข้ามวันข้ามคืนแต่ไม่พ้นทุกข์เพราะอะไรครับ ก้าวเราพูดใหม่สิ พูดใหม่พูดใหม่หรอก พูดใหม่พูดใหม่ว่าต่อให้นั่งสมาธิข้ามวันข้ามคืนไม่ปวดไม่เมื่อยเลย เบาสบายว่างเปล่าไม่มีกายไม่มีจิตเลย แต่ไม่นิพพานเป็นเพราะอะไรครับ
มันแช่แล้วมันมีตัวเราอะค่ะ
เออไปแช่อารมณ์สมาธิเพราะมีตัวเราไปแช่อารมณ์สมาธิครับไม่เห็นว่ามีตัวเรายึดมั่นถือมั่นเป็นมีตัวเราครับไม่ได้ปล่อยวางความเป็นตัวเราครับมันก็เลยไม่สิ้นความเป็นตัวเราไม่สิ้นอวิชชาก็เลยไม่นิพพานครับ
ครับ อืมแต่ผมบางทีก็แช่นะครับแบบง่วงอะไรเงี้ย แบบพอนั่งตอนเย็นนะครับเหมือนมันจะง่วงง่วงนิดๆอะพอเสร็จแล้วผมออกเลยผมพอเลย
อืม
ฮะ
ก็รู้ตัวทันเร็ว
แบบแต่บางทีมันไม่รู้ว่าก็ไปไกลเหมือนกัน
ใช่ใช่ถ้าไม่รู้ก็ไปไกลเหมือนแม่หนูนั่งนั่งข้ามไปข้ามคืนก็ได้ครับ
ครับ ครับ
เพราะไปเสพอารมณ์สุขครับอารมณ์สมาธิสบายกายว่างไปใจว่างไป
ครับ
อันนี้ก็เรียกเสพไปเสพ
ครับ
เข้าใจไหมเนี่ยโยม ที่แม่กับลูกเขาพูดเนี่ยโยมเข้าใจไหม
เอ็มเขาก็บอกว่าก่อนที่มาที่นี่เขาก็ทำเหมือนเหมือนคุณโยมก็อันนั้นก็เขาก็รู้สึกว่าที่จะอยู่กับความว่างหรือความสงบก็ไม่ใช่ง่าย มันมันยากอยู่ แต่หลังจากนั้นก็หลวงตาแนะนำว่าต้องอยู่กับปัจจุบันอันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกันที่จะอยู่กับปัจจุบัน ครับ ถ้าถ้าคุณจะปฏิบัติต่อเอ็ม เหมือนเหมือนเก่าพูดถึงว่าเอ็นเอ็นก็ถามคุณโยม ถ้าคุณโยมคิดว่าถ้าจะปฏิบัติแบบนี้ต่อไปที่จะปฏิบัติเพื่อสงบเพื่อว่างอะไรอะไรมันสามารถบรรลุธรรมในชีวิตนี้ได้ไหม นั่นก็เขาก็เขาก็ตอบเองมันไม่ใช่เพราะว่ามันมีแต่ความยึดมั่นถือมั่นนั่นก็มีตัวตนเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่ทาง ก็มีอายตนะหกประตูที่จะสามารถรับรู้อะไรได้ อันนั้นก็มันเมื่อที่ฝาก็จะมีเมฆหลายชนิดเหมือนที่หกประตูอันนั้นก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้คุณโยมปฏิบัติเมื่ออยากจะ มีฟ้าโดยไม่มีเมฆอยากจะจัดการในเมฆทั้งหมด อันนั้นก็อันนี้เป็นเมื่อความว่างความสงบความสบายให้มันไม่มีเมฆสักอย่างอันนี้เป็นการปฏิบัติของคุณโยมปัจจุบันนี้ ถ้าเราเริ่มปฏิบัติเป็นปัจจุบันธรรมก็มี ความผิดอย่างหนึ่งที่เราก็ส่วนมากทำ เราสร้างแต่เมฆเพื่อจัดการแต่เมฆพูดถึงว่าเราเรา เราก็ปล่อยแต่เมฆเก่าๆแต่เราสร้างแต่เมฆเพื่อเพื่อจัดการหรือเพื่อเอามาอยู่อันนั้นก็มันสร้างแต่เมฆมากขึ้น แต่จริงๆแล้วคุณต้องเข้าใจว่าคุณไม่ใช่เมฆไม่ต้องยุ่งกับเมฆเพราะว่าธรรมชาติที่แท้จริงของคุณคือว่าฟ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่ให้มันรู้จักเมฆคือเมฆอันนั้นก็ปล่อยได้เมฆตามธรรมชาติไม่ต้องจัดการมันไม่ต้องทำอะไรกับมันเพราะว่าเราไม่ใช่เมฆเราเป็นฟ้า ก็สำหรับวิธีใหม่ก็ มันต้องเห็นแต่เห็นแต่ผู้ภาคข้างในแต่ต้องสังเกตว่าจะมีแต่ผู้ภาคกับผู้ฟัง มีเสียงข้างในที่จะพูดอันนั้นก็มีอีกอีกใจหนึ่งที่ก็ฟังแต่คำพูดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่มีสองก็จริงๆแล้วเป็นอันเดียวกันทั้งสองก็เป็นแต่อีบาหรือผู้ภาคหรือเป็นแต่สังขาร ก็วิธีที่ถูกต้องคือว่าเห็นว่าแค่เป็นอาการที่เกิดเกิดดับเกิดดับทั้งสองมีแต่แต่พูดกับฟังก็ทั้งสองก็เห็นมันกับไม่เป็นมันอันนั้นก็มันถ้า ถ้าเห็นมันกับไม่เป็นมันก็สบายมันก็แค่มัน ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องจัดการมันไม่ต้องอะไรก็แค่เห็นมันอันนั้นก็จะไม่เป็นมัน ก็คนโยมได้พูดให้ฟังว่า ช่วงนั่งสมาธิกับช่วงชีวิตจริงก็ไม่เหมือนกัน ก็ช่วงนั่งสมาธิได้เห็นธรรมะได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างแต่ช่วงความจริง ในชีวิตปกติก็คุณโยมรู้สึกมาทุกอย่างก็ เป็นศัตรูหรือมันมันไม่เหมือนช่วงนั่งสมาธิ เขาก็บอกว่าคุณโยมก็ต้องต้องต้องคิดว่ามัน คุณโยมปฏิบัติแค่ครึ่งชั่วโมง อันนั้นก็ยี่สิบสามชั่วโมงครึ่งก็ มันเหมือนไม่ไม่ปฏิบัติคุณโยมต้องเข้าใจว่า มันต้องปฏิบัติตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ใช่แค่ครึ่งชั่วโมงมันต้องต้องเห็นในทุกขณะจิตในชีวิตปกติด้วยต้อง ต้องเห็นกับไม่เป็นมัน เห็นถ้าคุณโยมก็เห็นแต่ อีบ้ากับตัวผู้ฟัง เห็นกับไม่เป็นแต่อีบ้ากับผู้ฟังก็มันสบายมันอันนี้แหละคือการปฏิบัติที่แท้จริงไม่ใช่แค่เวลานั่งสมาธิหรือเวลาสวดมนต์มันการปฏิบัติที่แท้จริงคือว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงที่จะ ได้เห็นตามความ ตามความจริงกับไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลงเป็นตัวเป็นตน
ก็จริงๆหลังจากออกจากสมาธิอะค่ะก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้ทำนะคะแต่สิ่งที่บอกก็คือว่า มันจะรู้สึกไม่สบายอะค่ะอย่างที่เคยบอกหลวงตามันจะมีอาการหน่วงอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือพอฟังเนี้ยก็เลยเริ่มเข้าใจว่าเหมือนเราอะ เลือกแต่อาการที่เราอยากว่างโล่งโปร่งเบาสบายพอมันเกิดอะไรที่เหมือนไม่ถูกใจเราอะเราพยายาม เข้าไปจัดการตลอดอะไรเงี้ยนี่ขนาดกำลังพูดอยู่ก็ยังทำอยู่นะคะคือมันเหมือนกับ มัน มันมันทำจนมัน เหมือนเป็นอัตโนมัติอะค่ะ ไม่รู้จะอธิบายไงแต่ก็ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับพอฟังหลายๆคำแนะนำอะไรแบบนี้ค่ะก็เข้าใจมากขึ้นนะคะ เห็นมากขึ้น ดีขึ้น ไม่รู้จะอธิบายไง เห็นว่าเราเนี่ยแหละค่ะ
ที่บอกว่าเห็นให้เห็นอะไรมากขึ้น
เห็นตัวเราเนี่ยค่ะเข้าไปจัดการ เห็นอาการบางอย่างที่ เหมือนเราก็ยังติดดีรักชั่วชังเงี้ยค่ะคืออยากจะบอกว่าไอ้คำเนี้ย มัน มันก็ขึ้นมามีอยู่ครั้งหนึ่งคือเหมือนกับพอเรานั่งสมาธิเรานอนใช่ไหมคะพอเรานอนตื่นเช้ามาเหมือนคล้ายๆเราเมอเคิมเคิมฝันฝันเสียงหลวงตาแบบ เนี่ยเรายังดีรักชั่วชังนะเกลียดทุกข์รักสุขเมื่อไหร่จะเลิกทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ก็ยังก็ยังเหมือนตอนนั้นก็ยังไม่เคลียร์จนตอนนี้คือมันก็เห็นชัดขึ้น เห็นชัดขึ้นนะคะแล้วอย่างที่ฟังว่า เราเหมือนเราพยายามจะเลือกเมฆหรือจัดการเมฆอะไรแบบนี้ค่ะมันก็ยิ่งชัดว่า ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติอะ แต่เหมือน เราเอาตัวเราเข้าไปจัดการให้ได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ย อืม ชัดขึ้นค่ะ จริงๆจะบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เคยฟังคลิปเมื่อประมาณ ปลายเดือนกุมภามีอยู่คลิปนึงอะค่ะ จำไม่ได้จำเนื้อหาไม่ได้แต่ว่าเป็นแรงบันดาลใจจากคลิป แล้วหลังจากฟังอันนั้นอะมันก็เลยทำให้เห็นว่า อ๋ออวิชชาเป็นยังไงอะไรเงี้ยหลังจากฟังอันนั้นไปแล้วก็ เห็นอวิชชาเห็นว่ามันมีนันทิมันมีอะไรหลายอย่างมันเกิดจากตัวเราเป็นที่ตั้งอะไรเงี้ย เป็นคลิปที่หลวงตาพูดถึงว่า พยายามทำทำเพียรทำเพียรทำบางอย่างเพื่อจะไปแข่งกับพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ย ได้แค่ประโยคเนี้ยค่ะเราก็สะท้อนเห็นว่าเอ้ยตัวเราก็กำลังทำอะไรอยู่บางอย่างอะไรเงี้ย แล้วตอนที่ได้ยินคำนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในใจครั้งแรกคือเหมือนคนอกหักอ่ะ โอ๊ยเสียใจแบบเอ้ยฉัน ไม่อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกมีความเสียใจอะไรเงี้ย แล้วก็ วันนั้นคือพาก้าวไปเรียนดนตรีแล้วก็ มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วมันมียอดไม้อะไรเงี้ย เราอ่ะเห็นว่าต้นยอดไม้มันสวยแล้วเราก็เอื้อมมือจะไปจับ แต่พอจับทันทีอ่ะ มดแดงมันก็กระโดดเข้ามาที่มือเราอ่ะแล้วเราตกใจรีบสะบัดหนีอ่ะแต่กิริยาการนั้นตอนที่ชั่วขณะจิตอ่ะ ในใจมันมีเสียงบางอย่างบอกกับเราว่า เหตุการณ์เนี้ย มีประโยชน์ อย่าเพิ่งละทิ้ง เราก็เลยมานั่งค่อยๆพิจารณาอีกครั้งหนึ่งก็เลยเห็นว่า เออมันแปลกตรงที่ว่าตอนที่เราเห็นน่ะว่ายอดไม้นี้สวยเราไม่เคยเห็นมดแดงเลยอ่ะ แต่ตอนที่เราพิจารณาหยุดยืนแล้วดูดีๆอ่ะมดแดงมันอยู่เต็มอยู่แล้วอ่ะ มันก็คงเหมือนกับเราอ่ะที่เอื้อมมือไปรับอวิชชาเข้ามากอดมารัดอ่ะ พอเราเห็นเป็นมดแดงเราสะบัดทันทีอ่ะแต่ทุกการใช้ชีวิตของเราอ่ะเราเอื้อมมือไปจับอวิชชาแล้วเราก็จับมันไว้อย่างนั้นอ่ะ แล้วให้มันกัดเราโดยที่เราก็เรามดแดงเราไม่ชอบแต่อวิชชาเนี่ยเราปล่อยให้มันกัด แล้วเราก็เพลิดเพลินกับสิ่งนั้นโดยที่ไม่รู้ว่าเราเป็นผู้สร้างทุกข์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ทุกอย่างเป็นธรรมสอนได้หมดเลย
หนูมีความรู้สึกว่าเขาคุณเขาคล้ายๆโอดเหมือนกันค่ะแบบว่า มันคือโอก็ชื่นชมนะที่เขาแบบเห็นอะไรเป็นธรรมพยายามทำความเข้าใจธรรมแต่ว่า มันรู้สึกว่ามันมีความพยายามตลอด มันมีความพยายามตลอดเลยที่
ที่จะให้เป็นธรรม
ที่จะเรียนรู้ธรรมที่แล้วมันคือ
ไม่ใช่เรียนรู้ธรรมอย่างเดียวนะจะให้เป็นธรรม
จะ
ใช่ คืออันนี้จริงค่ะเข้าใจเพราะว่า
อยากอะไร
มันเราก็เห็นนะ
แต่เขาอยากเป็นธรรมเอง
ไม่รู้จะบอก
แต่ธรรมเขาเป็นธรรม แต่มันผิดตรงที่มีเราอยากไปเป็นธรรม มันเขียนไว้ในหนังสือตั้งหลายเล่ม ดิ้นรน ค้นหาเหมือนคนบ้า สัจธรรม ย่อมไม่ดิ้นรน หยุดดิ้นรนจึงพบธรรม เพราะความจริง สัจธรรมคือทำให้เกิดไม่ตาย ดิ้นรนไม่ได้ เป็นอมตะ ไม่เกิดไม่ดับไม่แตกไม่ทำลายไม่เกิดไม่ตายเป็นอมตะไม่มีอะไรปรากฏอย่าเป็นอมตะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่ดิ้นรนน่ะ มันไม่ใช่เป็นธรรมแท้ ไม่ใช่เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ แต่เป็นธรรมปลอมที่เกิดดับ มันดิ้นรนค้นหา สัจธรรมแท้ ที่เป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับไม่ปรุงแต่ง ดิ้นให้ตายมันก็เป็นความปรุงแต่ง ไปหาธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่ง ทำไมหยุดดิ้นรน มันจึงพบธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง เพราะธรรมที่ไม่ปรุงแต่งอ่ะ เขาดิ้นไม่ได้เขาเป็นธรรมชาติที่ดิ้นไม่ได้ จึงดิ้นรนค้นหา สัจธรรม คือธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งเหมือนคนบ้า หยุด ดิ้นรนค้นหา จึงพบธรรม ที่ไม่ปรุงแต่ง คือพระนิพพาน พอหยุดจึงสงบ คือสงบจากความปรุงแต่ง พอหยุดจึงสงบ เพราะสงบจึงนิพพาน นัตถิ สันติปรังสุขขัง สุขใดเรา จะเหนือกว่าความสงบจากความปรุงแต่งเป็นไม่มี รู้ธรรมเข้าใจธรรม เห็นธรรม เข้าใจทุกอย่าง เข้าใจธรรมทุกอย่างเลย แต่สุดท้าย อยากเอาตัวเราไปเป็นธรรมนั้น เริ่มเป็นไงแบบนี้ ในธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งหรือนิพพาน ไม่มีตัวเรา ไม่มีตัวเราไม่มีอัตตาตัวตน ดังนั้นจะเอาตัวเรา ไปนิพพานไม่ได้ไปเป็นเจ้าของนิพพานก็ไม่ได้ จะไปเอาตัวเราไปถึงนิพพานก็ไม่ได้ จะเอานิพพานมาเป็นของเราก็ไม่ได้เพราะในนิพพานไม่มีอัตตา พวกท่านรู้ธรรมหมดเลย แต่เฝ้าถามว่า เรารู้ธรรมหมดแล้ว แต่ทำไมเราจึงไม่นิพพานสักที เรารู้นิพพานหมดแล้วแต่เราทำไมไม่นิพพานสักทีเราทำไมเราไม่นิพพานสักทีเราไม่ถึงนิพพานสักทีเราทำไมเราไม่นิพพานสักทีเป็นไง
ก็คำตอบง่ายๆคือตัณหา ก็แค่ที่จะคิดว่าที่จะได้เข้าถึงนิพพานหรือจะได้นิพพานก็เป็นความคิดที่ผิดแล้วมันเพราะว่ามันมีตัวตน ที่จะเข้าถึงอะไรหรือได้อะไร อันนั้นก็อยากจะได้อะไรอยากจะเข้าถึงอะไรก็เป็นแต่ตัณหาอยาก ก็เป็นก็ผิดตั้งแต่ตั้งแต่แรก มันไม่ใช่นิพพาน เพราะว่ามันในนิพพานก็ไม่มีตัวแล้วก็ไม่มีใคร ครอบงำได้
นิพพานเป็นธรรมที่สิ้นตัณหา สิ้นอัตตาตัวตน รากของตัณหา คือความยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตน สิ้นอัตตาตัวตน ที่จะไปเอานิพพานมันก็สิ้นตัณหา สิ้นตัณหา ก็สิ้นอวิชชา มันต้องสิ้นอวิชชาสิ้นหลงยึดมั่นถือมั่นเป็นอัตตาตัวตน ที่ท่านกล่าวว่าถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก เปรียบเหมือนต้นตัณหาเนี่ย ถอนต้นตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก เวลาถอนตัณหาเนี่ยไม่ได้ถอนที่กิ่งมันไม่ได้ตัดที่กิ่งลิดรอนกิ่งตัณหา แต่ถอนรากเลยถอนต้นตัณหา ได้กระทั่งราก รากก็คืออวิชชานี่เอง ที่ยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน เป็นตัวเรา ที่จะไปเอาให้ได้ไปถึงอะไรได้ไปเป็นอะไรให้ได้ หรือไม่อยากเป็นอะไร ไม่อยากทุกข์อยากได้แต่ความสุขที่ทุกข์ไม่มี เป็นต้น อันเนี้ยมันคือรากเหง้า ของ อวิชชารากเหง้าของตัณหา เพราะฉะนั้น ถอนตัณหาขึ้นได้มันก็คือถอนถอนรากมันเลยผู้ที่เกลียดทุกข์รักสุขดีรักทั่วชังกันเนี่ย ถอนขึ้นหมดเลย มันก็เกิดถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งรากถอนต้นตัณหาต้นตัณหาก็ตายสนิท เพราะฉะนั้น ถ้าจะดับตัณหาต้องดับที่อวิชชาด้วย มันก็คือเป็นแพ็กเกจเดียวกัน แต่เราพยายามมุ่งที่จะดับตัณหา ฆ่าตัณหา ว่าความอยาก ดับฆ่ากิเลส แล้วเราจะนิพพาน อย่างนี้ มันไม่ได้ขุดรากถอนโคน เพราะรากของกิเลสตัณหามันคือ ความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเราเนี่ยว่าถ้าเราฆ่ากิเลสฆ่าตัณหาได้หมดแล้วเราจะนิพพานไอ้นี้ ไอ้ตัวต้นเหตุของตัณหาหรือต้นเหตุของกิเลสมันคือเรานี่เอง เราไม่ได้ฆ่าที่ต้นเหตุ ไม่ใช่เอาเราไปฆ่า แต่เอาวิชา มันถูกฆ่ามันตายไปเพราะความรู้แจ้ง สัจธรรม ไม่มีเรา ในนิพพาน ไม่มีเราอยู่ในธรรมชาติที่แท้จริง ไม่มีตัวเราไม่มีของเรา ที่เที่ยงที่คงที่ ที่เป็นเจ้าของสิ่งใดที่แท้จริงได้ตลอดกาล แล้วเราก็เราจะเอาตัวเราไปเอานิพพานอยู่นั่นแหละ แต่ที่เราก็เป็นเจ้าของตัวเราไม่ได้ แต่เรากลับจะเอาตัวเราไปเป็นเจ้าของนิพพาน สาธุสาธุ